บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่2เดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง คนที่พระเจ้าสอนได้ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สุภาษิตบทที่9ข้อที่1ถึง6และ ข้อ13ถึง18นะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่9ข้อที่1ถึง6และข้อ13ถึง18ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ปัญญาได้สร้างเรือนของเธอแล้วเธอได้ตั้งเสา7ต้น ปัญญาได้ฆ่าสัตว์ของเธอ ได้ผสมเหล้าองุ่นของเธอ ได้จัดโต๊ะของเธอแล้วด้วย และได้ส่งสาวใช้ของเธอออกไปส่งเสียงเรียกจากที่สูงในเมืองว่า ผู้ใดที่เป็นคนเขลา ให้เขาหันเข้ามาที่นี่ เธอพูดกับผู้ที่ไร้สามัญสำนึกว่า มาเถอะ มารับประทานขนมปังของเรา และดื่มเหล้าองุ่นที่เราได้ผสม จงทิ้งความเขลาเสีย และดำรงชีวิตอยู่ ดำเนินในทางของความรอบรู้นั้นเถิด หญิงโง่นั้นเสียงเอ็ดอึ่ง นางปล่อยตัวและไม่รู้จักอาย นางนั่งที่ประตูเรือนของนาง และณที่สูงในเมือง พลางร้องเรียกบรรดาผู้ที่ผ่านไป ผู้เดินตรงไปตามทางของเขาว่า ผู้ใดที่เป็นคนเขลา ให้เขาหันเข้ามาที่นี่ นางพูดกับเขาผู้ไร้สามัญสำนึกว่า น้ำที่ขโมยมาหวานดี และขนมที่รับประทานในที่ลับก็อร่อย แต่เขาไม่ทราบว่าคนตายอยู่ที่นั่น และแขกของนาง ก็อยู่ในห้วงลึกของแดนผู้ตาย คุณผู้ฟังครับ โมเสสได้บอกกับประชากรอิสราเอลไม่นานก่อนที่จะเสียชีวิตว่า ข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตาย พระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่าน จากนั้นก็ได้ตักเตือนพวกเขาว่าจงเลือกเอาข้างชีวิต มีความรักต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และติดพันอยู่กับพระองค์ นะครับพระธรรมสุภาษิตได้เน้นย้ำคำแนะนำที่รอบคอบนี้ที่ให้ละทิ้งทางซึ่งอันตราย และเลือกเอาชีวิต ในบทที่ 9 เป็นบทสุดท้ายใน3บทที่เปรียบเทียบความโง่เขลากับปัญญา โดยแทนแนวคิดเหล่านี้ด้วยคุณสมบัติของผู้หญิง ในบทที่ 7 บิดาปลุกเร้าบุตรชายว่าจงพูดกับปัญญาว่าเธอเป็นพี่สาวของฉัน แต่ตักเตือนให้ระวังหญิงที่ล่วงประเวณีว่าอย่าให้ใจของเจ้าหันไปตามทางของนาง ในบทที่ 7 บทที่ 8 และก็บทที่ 9 ล้วนจบลงด้วยคำตักเตือนที่เกี่ยวกับจุดจบอันร้ายแรงที่รอคอยผู้ที่ละเลยปัญญา แทนที่จะเป็นเช่นนั้น จงทิ้งความเขลาเสียและดำรงชีวิตอยู่ด้วยการปลูกฝังให้มีหัวใจที่รับการสอนได้ ก็จะทำให้คนเขลามีปัญญาและเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่แคทได้รู้ว่าตนเองตั้งครรภ์เธอจึงออกจากโรงเรียนมัธยมเพื่อมาดูแลลูกสาว 15 ปีต่อมาแคทเป็นแม่ลูกสามที่ทำงาน และก็ใฝ่ฝันอยากเป็นช่างเสริมสวยที่มีใบอนุญาต แต่ด้วยความถ่อมตนและมุ่งมั่นของเธอ เธอมีโอกาสได้กลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้งในโครงการสนับสนุนการเทียบวุฒิการศึกษามัธยมปลายโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เธอยอมถ่อมใจกลับไปเรียนอีกครั้งหลังจากเวลาผ่านมานาน แคทกล่าวว่าโครงการนี้เปลี่ยนชีวิตของฉัน ครูของฉันยอดเยี่ยมและให้กำลังใจฉันอย่างมาก คุณผู้ฟังครับการเป็นคนที่คนอื่นสอนได้ อาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรา พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการมีใจพร้อมเรียนรู้ที่จะเปิดรับพระปัญญาของพระเจ้า บทกวีในพระธรรมสุภาษิตพูดถึงผู้หญิงสองคน คือปัญญาและความโง่ ที่ส่งเสียงร้องเรียกคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ผู้ที่ฟังปัญญาจะได้รับการสอนอย่างเมตตาพวกเขาเพิ่มการเรียนรู้มากขึ้นและจะฉลาดยิ่งขึ้น พวกเขาจะดำเนินในทางของความรอบรู้อยู่เสมอ และนั่งที่โต๊ะของปัญญาเพื่อฟังคำสอน นะครับการเชื่อฟังของพวกเขานำไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ ในทางตรงกันข้ามผู้ที่ฟังความโง่จะเกลียดการถูกตักเตือน หรือวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาดูหมิ่นทุกคนที่พยายามสอนพวกเขา นะครับความถ่อมตนมาจากการยำเกรงพระเจ้าคือการยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์และเราไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการเป็นคนที่คนอื่นสอนได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันจะทำให้เรามีเสรีภาพที่จะยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง และเรายังคงต้องการความช่วยเหลือ คุณผู้ฟังครับปัญญาร้องเรียกหาเราอยู่แล้วเราล่ะ จะตอบสนองอย่างไร และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ และ การตอบสนองอย่างถ่อมใจ จะนำไปสู่การเติบโตและชัยชนะได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระปัญญา การรับคำแนะนำไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติสำหรับข้าพระองค์เสมอไป แต่ข้าพระองค์ก็ไว้วางใจ ในทางของพระองค์ และพร้อมที่จะรับฟังเชื่อฟังตามที่พระองค์ ทรงสอนและนำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243 เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 027185166 นะครับและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้มาข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิมให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์